สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะคะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านก็พักผ่อนให้เพียงพอ วันนี้ทรายก็มีงานผ้าไหมนะคะ พุ่งยืนนะคะ มีอยู่อ่าไม่มากนักอยู่สี่ชิ้นนะคะ ที่ทรายเก็บเอาไว้อ่าแล้วก็มีงานฝากอ่าข้างนอกมาด้วยหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีงานอ่าสามตะกอนะคะ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ งานสามตะกออ่าสีสันงดงามเนื้องานแน่นหนานิ่มด้วย มีน้ำหนักนะคะสำหรับอ่างานอ่าไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สีสันก็สวยงามนะคะ เป็นลายประยุกต์ความยาวมาตรฐานนะคะหนึ่งคูณสองเมตร เนื้องานสวยนะคะ สีสันนั้นก็จะเป็นโทนอ่าสีที่ออกสดนิดหนึ่งนะคะ สวยงามนะคะ เป็นลายประยุกต์นะคะ ในลายนั้นก็จะมีอ่าลายเต่างับ แล้วก็จะมีลายตะขอด้วย มีสี เขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสีแดง สีเหลืองอ่าสีฟ้ามีหลายสีสามารถใส่กับอ่าเสื้อหลากสีได้นะคะ เนื้องานสวยนิ่มแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะคะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งยืนนะคะ เป็นลายโคมอ่าออกจะเป็นลายแนวโบราณนะคะ ชิ้นนี้ ส่วนเชิงนั้นก็จะเป็นเชิงอ่าบายสีนะคะ งดงามมาก เป็นเชิงที่งดงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้มีแค่เชิงล่าง เนื้องานสวยมีน้ำหนักเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ราคานั้นก็ สองพันแปดร้อย บาทอ่าเนื้องานสวยสีสันก็ งดงามเช่นกันนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ เนื้องานสวยสีสันสดใส เป็นไหมบ้านอ่าทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะ หายาก วันนี้ทรายก็เอางานของตัวเองมาขายนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะให้ เอฟ ซี ได้เลือกอ่าได้ชมเผื่อว่าใครสนใจนะคะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ห้าตะกอทอยกดอกนะคะอ่าเป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งยืนเลยนะคะ ชิ้นนี้อ่าย้อมด้วยครามนะคะ เป็นไหมบ้าน มีหน้านางชายขลุ่ยด้วยนะคะ ความยาวอ่ามาตรฐานนะคะ สีสันนั้นก็จะสวยคลาสสิกมากๆค่ะ เพราะว่าย้อมด้วยครามนะคะ ชิ้นนี้ เป็นงานห้าตะกอทอยกดอกลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายอ่าขลุ่ยด้วย เนื้องานก็จะนิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้าน ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ราคานั้นก็ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็ทักทายมาได้ เป็นงานฝากขายจากอำเภอลำดวนนะคะ เป็นสีครามอ่าเป็นการย้อมครามแท้ๆนะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ชิ้นนี้สนใจทักทายมาได้นะคะ